โคตรเจ็บเลยอะ
ลิ้นกัดฟัน
ลิ้นกัดฟันเจ็บขนาดนั้นเลย
โหดมากอะ
ลิ้นมันกัดฟันได้เลย
โอ้โหโหดมากเนี่ยโหดจริง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ
ฟันกัดลิ้นเหรอ
ชิวๆ on tuesday
ลิ้นกัดฟันนี่โหดโอ้โห
จริงๆอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยโอ้โห ช่างศิลป์เรากินข้าวอยู่นะครับหลังจากทำงานมา
งับเลย
นี่เรามีนี่ ไอพี่ฮิวก็ชอบอู้นะครับนานๆมานั่งทำงานสร้างภาพ ไอแฟนก็ตอนรอเล่นอัดคลิป นี่ก็เป็นพนักงานพาร์ทไทม์เห็นนะข้างหลังแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับมี คงไม่ใช่ผู้ชายใส่วิกนะครับ ก็จริงๆไหนขอเสียงหน่อยที่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเว้ยไม่มีดัด
โอ้ผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
คือชิวๆเนี่ยแฟรงค์
ครับผม
เราทำเสร็จไปละ
ใช่โอ้โห
ใช่ไหม เมื่อวานเตรียมลงแล้ว
อืม
ไอ้คนตัดต่อมันโทรมาบอกว่าไงมาบอกพี่ว่า
ผมบอกเลยเป็น
พี่พงษ์ครับ
อืม
ผมเจ็บตาครับ
วันนี้เป็นคลิปเมื่อคลิปที่ทำเมื่อวานเนี่ยเป็นคลิปที่ผมรู้สึกเหนื่อยสุดตั้งแต่ทำคลิปมาเลย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงวันอื่นใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่าเหนื่อยมาก ทำตั้งนานเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จไอ้คนตัดต่อบอก
เจ็บตาครับพี่
เจ็บตาครับตัดต่อไม่ได้วันนี้ชิวๆ Tuesday เราก็เลย on Tuesday ก็เลยมีแค่เนี้ยอย่างมากก็บอกออกเฮ้ยพรุ่งนี้อะไรออก
GBT 13
พรุ่งนี้อะไรออก
GBT 13
-1-2 Lazada Shopee เราลงเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีของเก่าของบัดดี้มาเพิ่มด้วยนะแต่ยังไม่รู้ตัวอะไรบ้างเดี๋ยวคอยดู
ครับ
แล้วก็พุธหน้าเราจะมี5ตัวมีอะไรมั่งบอล
ดราก้อนสวาย
เอากินอยู่แล้วไอ้เสื้อเหลืองกินยับยับยับ
DSS 03-3แล้วก็ XBT 02และ XBT 04
อันนี้เราลง pre-order เรียบร้อยนะใครอยาก สั่งจองก็จองที่
ครับ
Shopee ได้เลยส่วน Lazada เราจะลงวันก่อนออก1วันอย่างเช่นวันนี้ Lazada เราก็ออกไปแล้ว GBT 13พรุ่งนี้
3ครับ
รีวิว
รีวิวอะไรนะ
ต้องพรุ่งนี้รีวิวใช่ไหม
ไม่เราลงไปแล้วทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เอ็งอย่าเดินไปเดินมาในขี้เกียจแผนกล้องแหมอุตส่าห์จะให้เข้ากล้อง ไม่มีอะไรละชิวๆหมดมุกจริงๆวันนี้ขอบอกเลยว่าตากล้องเพิ่งบอกวันนี้ว่าตัดไม่ได้ครับ
อืม
งานเข้าเลยวันนี้เพิ่งจะว่างเลยก็เลยทำไงดีวะเอาเนี่ยชิวๆนั่งคุยกัน มีอะไรน่าสนใจบ้างพรุ่งนี้แวนการ์ดเนี่ย
อยากรู้ว่าใน GPT เนี่ยมันจะออก ZR ยังไง
เดี๋ยวแกะให้1 carton มาลองดูเอาดูอย่างละตั้นเลยเดี๋ยวพี่จะแกะพรุ่งนี้
มันสวยจริงๆนะ
ขีด1 ตั้นหนึ่งขีด2ตั้นหนึ่ง
ZR แบบไม่ทองนี่มันก็สวยดีนะไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะ
แล้วก็ขายใน Shopee Lazada ด้วย
ผมไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะว่าอุ้ยเขาทองไม่สวย
เพอเจออ่ะไปแล้วแว็กชิวๆสั้นๆสวัสดีครับเอา
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
bye bye กันหน่อยเร็ว
บ๊าย บาย
bye bye เอา
ไปแล้ว
งับเฮ้ย เขาจะไปแล้ว
พร้อมแล้ว
ไอ้เสื้อเหลือง
พร้อมแล้ว
เฮ้ยมีโชว์หน้าเว้ยหัวเหม่งมาเลยมึง
โอ้ยผมใจร้าย
อุ้ย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อ่ะ
โอ้โหฟาชิ